สิบสอง สิงหาคมของทุกปีเป็นวันที่ลูกๆ จะได้แสดงความกตัญญูกตเวทีต่อแม่ หรือเป็นวันแม่แห่งชาตินั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับ Claire นะคะ ช่วงนี้ก็ใกล้ที่จะถึงวันแม่แล้ว Claire ก็เลยมีเทคนิคดีๆ ที่จะทำให้แม่มีความสุขค่ะ แต่ก่อนหน้านั้นเราไปฟังประวัติวันแม่กันก่อนนะคะ วันแม่เป็นวันสำคัญของคนไทย เพราะเป็นวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ เก้า โดยคณะกรรมการอำนวยการสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ได้ประกาศใช้วันที่ สิบสอง สิงหาคมของทุกๆปี เป็นวันแม่แห่งชาติตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ค่ะ หลังจากฟังประวัติกันไปแล้ว หลายๆคนก็อยากจะทำอะไรให้แม่ชื่นใจใช่ไหมคะ วันนี้ Claire มี สาม กิจกรรมที่จะมาทำให้เพื่อนๆได้ใช้เวลาอยู่กับแม่อย่างมีคุณค่าค่ะ กิจกรรม สาม อย่างนี้มี หนึ่ง ดูทีวีกับแม่ สอง รดน้ำต้นไม้กับแม่ สาม กินข้าวร่วมกับแม่ค่ะ เพื่อนๆชอบกิจกรรมไหนอย่าลืมไปลองทำตามกันดูนะคะ แค่นี้ก็ยังไม่พอนะคะ ยังมีกิจกรรมที่ทำให้แม่มีความสุขมากขึ้นไปอีก แต่อันนี้จะทำให้แม่ชื่นใจค่ะ เราทำการบ้านงานบ้าน หรือว่าทำกับข้าวไปให้แม่กิน แม่ก็จะชื่นใจว่ามีคนทำกับข้าวมาให้ฉันกิน ฉันมีความสุขจังเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นเรามาทำของหวานอร่อยๆกันนะคะ เมนูนั้นก็คือวุ้นน้ำแดงนั่นเองค่ะ เราไปดูวิธีทำกันนะคะ อุปกรณ์ในการทำวุ้นน้ำแดงมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ผงวุ้น สอง น้ำแดง สาม น้ำเปล่า เทใส่หม้อเอาไว้ใช้ไฟกลางค่อนแรงนะคะ ใส่ผงวุ้นลงไป คนจนละลายค่ะ ใส่น้ำแดงลงไป คนให้น้ำแดงละลาย แช่ตู้เย็นเอาไว้ใช้พลาสติกหุ้มอาหาร เพื่อให้แข็งตัวกลายเป็นวุ้นค่ะทำวุ้นน้ำแดงเสร็จแล้วนะคะ แค่นี้ก็จะทำให้แม่ดีใจและมีความสุขมากๆนะคะ สำหรับวันนี้ใครก็ขอลาไปก่อน ไว้เจอกันโอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ